อ้าวมัวหาย
ตังตังทำอะไรอยู่คะ
หุบนี่เสา
ฮะ
ไม่เสา
ฝังไดโนเสาร์เหรอ Wow.
ค่ะ
ไหนโอ้โหฝังหมดเลย
เขาด้วย
ไหนคะ
ไม่เจอเลยค่ะ
โอ้ย ลองขุดหาดูสิ เจอไหม
ไม่เจอ
ลองดูก่อน โอ้โห ถมไว้ดีจังเลย ไดโนเสาร์มันจะหายใจออกไหมเนี่ย
หายไม่หายใจออก หายใจออก
โอ้โห
หาได้เช้าไปหาคุณหมอ
ขุดหาดูสิ อุ้ยมันเปื้อน มันเปื้อน
ขุดนะขุดหาในเสา เอไว้นี่แหละ
แม่เจอแล้ว แม่เจอแล้ว
นะยังไม่เจอ
นี่ไง แม่เจอหางมันแล้ว
ค้นค้นหาหามัน เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วขา
ไหน
นี่ไงขามัน
โอ้โห
ขามัน
ไหนไดโนเสาร์มาให้มาดูหน่อยค่ะ
ขามันมันมีแบบนี้
นะคะ
ค้นหา
โอ้โห